สวัสดีครับ ผมนายฐิติพงศ์ แก้วฉนวน สอฟ2/2 รหัส 028 นันทนาการกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต นันทนาการ หมายถึง กิจกรรมที่ทำเพื่อความผ่อนคลาย สนุกสนาน หรือเติมเต็มด้านจิตใจ อารมณ์ สังคม และร่างกาย โดยไม่ใช่กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือความจำเป็นในชีวิตประจำวัน 1. ด้านร่างกาย กิจกรรมนันทนาการ เช่น การออกกำลังกาย เล่นกีฬา 2. ด้านจิตใจ กิจกรรมเพื่อความเพลิดเพลิน เช่น ฟังเพลง ทำงานศิลปะ ช่วยลดความเครียด
เป็นที่อะไร
3.
ปัญญาอ่อน
ด้านสังคม เข้าร่วมกิจกรรมกับผู้อื่น เช่น ชมรม ชุมชน หรือกิจกรรมอาสาสร้างความสัมพันธ์ 3. ด้านปัญญาและการเรียนรู้
อ๋อ
นันทนาการประเภท
แคออสเออ
เช่น เกมฝึกสมอง การอ่าน การเขียน 5. เศรษฐกิจ นันทนาการในชุมชนหรือระดับประเทศ
คนละมุม
ส่งผลต่อเศรษฐกิจ เช่น การท่องเที่ยว กีฬา